ก่อนที่เราจะไปคุยกับลุงอานั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับปลากัดของไทยกันก่อน ปลากัดเป็นปลาพื้นเมืองของไทยที่นิยมเพาะเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นเวลากว่า100 ปีมาแล้ว ทั้งเพื่อไว้ดูเล่น และเพื่อกีฬากัดปลา และเป็นที่รู้จักกันดีในต่างประเทศ ปีพ.ศ. 2383 พระมหากษัตริย์ไทยได้มอบปลากัดให้แก่นายแพทย์เดียวดอร์แคนเตอร์ จากสถาบันเบนเกลเมดิคอลเซอร์วิสของสหรัฐอเมริกา ที่เป็นนักวาดภาพและบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับปลากัดไว้ ในปีพ.ศ. 2452 โดย C. เทดเรแกน ได้ให้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ให้แก่ปลากัดว่า betta splendens หมายถึงนักรบผู้สง่างาม ปัจจุบันประเทศไทยมีการเพาะพันธุ์กันอย่างแพร่หลายเนื่องจากปลากัดเป็นปลาที่เลี้ยงและเพาะพันธุ์ได้ง่าย ปีหนึ่งประเทศไทยส่งปลากัดไปขายยังต่างประเทศคิดเป็นมูลค่าหลายล้านบาท จากการเพาะพันธุ์และการคัดพันธุ์ติดต่อกันมานานทำให้ได้ปลากัดที่มีสีสันสวยงามหลายสีอีกทั้งลักษณะครีบก็แผ่กว้างใหญ่สวยงามกว่าปลาพันธุ์ดั้งเดิมมาก และจากสาเหตุนี้ทำให้มีการจำแนกพันธุ์ปลากัดออกไปได้หลายชนิด ปลากัดป่าหรือปลากัดลูกทุ่งที่พบในธรรมชาติตามท้องนาหนองบึงส่วนใหญ่ จะเป็นปลาขนาดเล็กที่ไม่เด่นมากนัก ในสภาพปกติ สีอาจจะเป็นสีน้ำตาล เทาหม่นหรือสีเขียว และอาจจะมีแถบดำจางๆพาดตามความยาวของลำตัว อาศัยหลบซ่อนตัวอยู่ระหว่างพันไม้น้ำในที่ตื้น ความพิเศษของปลากัดอยู่ที่ความเป็นนักสู้โดยธรรมชาติ เมื่อพบปลาตัวอื่นจะเข้าต่อสู้กันทันที ปลากัดหม้อเป็นปลากัดที่ถูกนำมาคัดพันธุ์โดยนักพันธุศาสตร์สมัครเล่นชาวไทย ที่มุ่งหวังจะได้ปลาที่กัดเก่ง มีสีสันลักษณะต่างจากปลาป่า ส่วนที่เรียกว่าปลากัดหม้อนั้น น่าจะมาจากการนำหม้อดินมาใช้ในการเพาะและอนุบาลปลากัดในระยะแรกๆ ปลากัดหม้อจึงเป็นปลาสายพันธุ์ที่สร้างมาโดยนักเลงปลาทั้งหลาย เพื่อให้ได้ลักษณะที่ดีสำหรับการต่อสู้ และมีสีสันสวยงามตามความพอใจของเจ้าของ ปลากัดจีนเป็นชื่อที่เรียกปลากัดครีบยาวมาช้านาน เข้าใจว่าอาจมาจากลักษณะครีบที่ยาวรุ่ยร่าย สีฉูดฉาดเหมือนงิ้วจีน ปลากัดจีนเป็นปลาที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากปลาลูกหม้อ โดยผสมคัดพันธุ์ให้ได้ลักษณะที่มีครีบและหางยาวขึ้น มีการพัฒนาให้ได้สีใหม่ๆและสวยงาม โดยนักเพาะเลี้ยงปลากัดชาวไทย ซึ่งได้พัฒนาสายพันธุ์สำเร็จมาช้านาน ก่อนที่ปลากัดจะถูกนำไปเลี้ยงในต่างประเทศ ปลากัดชนิดนี้เป็นชนิดที่นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามแพร่หลายไปทั่วโลก และได้มีการนำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อเนื่อง จนได้สายพันธุ์ที่มีลักษณะใหม่ๆออกมาอีกมากมาย